นะโมเมพุทธเตสสะ
รัตนตยธรรมิกาเตสปสิทธิปสิเทวานารายามรเมสุราสินทิพมมาจะอินทาจตุโรกาปิรักขกาสมุทาภูตงคคาจะสรามพระชัยปสิน
ภวันตุเต
ชยชยธรณิตลนิอุนตติอุตตินาทินาทิชยชยขคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนนเมนโรราชพลนราชีชยชยคามพีระโสพินาเคน
ธนาคี
ปิศาจภูตากาลิชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุทาคานามุขชาชยชย
วรุณมุขสาตรา
ชยชยชัมปาตินากกุตคันโทชยชยคาจคนนตุลงสุกลภูทรงสีหาพยกทิปาชยชยวรุณมุขสะ
ตราจิตสิตเส
นารีปุณาสุตินลติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยทรณิตเลสัทธาสุสยชยชยทรณิสาน
นติสัทธา
ชยชยมังครัญญาภวเคชยชยวรุณยเคชยชยรังคเสสุรภูชเทชาชยชยพมเมนทคณา
ชยราชา
ทิราชาไสชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอารันตาปเจกพุทธสาวังชยชย
มเหสุโร
หาโรหารินเทวาชยชยพมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโควิรูปโข
จันติมาลวิอินโท
จาเวนตโยจากุเวโรวรุณโนปี
จะภักขิวโยจา
ปัจจุนาโหกุมารโรตตลตะโกอัฏฐารสมหาเทวาเสนทิตา
เอสิโน
สาวกาสัมภาชัยลาโมภวันตุโนชัยธรรมโมชาสังโฆจา
ทัสสะพะโลจะชัยยคัง
เอเตนะชยเตเชนะโสทิภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโห ตุโนชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโต
ยัง มลสัจจปา
ปิมโตปราชโยอุงโคสยุมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพัมมคณามเห
สิโนชโย
ปีพุทธสสิริมโตอายังมัลสัจจปาปิมโตปราชโยอุงโคสยมโพธิมันเด
ปโมทิตาชัย
ยตถาอินทคณามเหสิโนสโยปิพุทธสสิริมโตอายังมัลสัจจปา ปราชโยอุงโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเห
สิโน
สโยปิพุทธสสิริมโตอายังมัลสัจจปาปิมโตปราชโยอุงโคสยุมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณา
มเหสิโน
สโยปิพุทธสสิริมโตอายังมัลสัจจปาปิมโตปราชโยอุงโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถานาคคณา
มเหสิโน
สโยปิพุทธสสิริมโตอายังมัลสัจจปาปิมโตปราชโยอุงโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสัพพมคณามเหสิโน